เลยนะครับ ตามทั่วไปครับก็คือหลอดน้ำมันใหม่นะครับ ก็คือ new นะครับ หลอดน้ำมันเก่าครับก็คือ O นะครับตัวนี้ ใหม่ก็คือจะเป็นหลอดที่เช็คน้ำมันที่เข้า ไปหาตัวรถนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเวลาฟอกเกียร์สังเกตว่าน้ำมันใหม่เนี่ยมันจะใสหรือเปล่านะครับ ของเก่าก็คือจะเป็น มาจาก return ครับก็คือแรงดันรถผลักออกมานะครับ ก็จะเป็นน้ำมันที่มีค้ำกว่า นะครับ ตัวนี้เช็คง่ายๆครับ ต่อมาก็จะเป็น ไฟตัวนี้ก็คือสถานะในการเปิดของตัว ตัวปั๊มเองนะครับ แล้วก็จะมีนะครับเกจสองอย่างนะครับคือ output ครับตัวนี้ pressure output ตัวนี้จะวัดแรงดันในการจ่ายน้ำมันออกนะครับ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่ากรณีกรองตันนะครับ แรงดันมีความสูงขึ้น แล้วก็ควรเปลี่ยนกรองนะครับ แต่เขาจะมีระยะของการเปลี่ยนกรองอยู่นะครับ อันที่สองก็คือ return ครับ ตัวนี้ pressure มาจากรถยนต์นะครับ แรงดันผลักออกมานะครับสองไม่ถึงสี่เอาง่ายๆครับ ตัวนี้ ต่อมาก็เป็นฟิวส์ครับ ตัวนี้เป็นฟิวส์ควบคุมระบบการทำงานของของตัวเครื่องเองนะครับ แล้วก็จะมีวาล์วเปลี่ยนทางอยู่สองตัวนะครับ ตัวนี้ วาล์วเปลี่ยนทางตัวแรกนะครับ อันแรกเป็น cleaning ครับตัวนี้ แล้วก็เป็น exchange ตัวนี้ครับ ก็คือ ถ้าหมุนไปทาง cleaning นะครับ เขาจะทำการฟอกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนทางขึ้นมาอยู่ทางด้านบนนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นการถ่ายน้ำมันจากตัวรถทิ้งนะครับ ก็คือจะมาเก็บไว้ในไว้ในกล่องด้านล่าง ตัวนี้นะฮะ ตัวที่สองนะครับ อ่าเอ็กต้านะครับ ตัวนี้ฮะก็คือว่าอ่าจะใช้ควบคู่ กับของสวิตช์ตัวแรกนะครับ ของวาล์วตัวแรกอ่าเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเป็นแนวนอนทั้งคู่นะครับ เอาง่ายๆเลยแนวนอนทั้งคู่ มันจะทำการฟอกระบบรถยนต์นะครับ จะไม่มีการเติมและจะไม่มีการถ่ายทิ้งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราบิดเปลี่ยนทางมาด้านบนนะครับ เป็นเอ็กชด้านบนนะครับ ก็คือจะเป็นการเติมน้ำมันใหม่เข้าไปในรถยนต์ครับ สถานะฟอกจะเป็นแบบนี้ ถ่ายทิ้ง เติมนะครับ แต่การเติมจะใช้ควบคู่กับสวิตช์เปิดปั๊มนะครับ เปิดเปลี่ยนทางมาทางเติมนะครับ ก็เปิดสวิตช์ปั๊มไฟจะติดครับ น้ำมันจะเข้าไปในระบบรถยนต์ครับ โอเค การเติมก็จะมีสองอย่างครับก็คือ เอ่อเออสองอย่างจะมีอยู่ถังนะครับ น้ำมันจะมีสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งจะเป็นถังน้ำมันเก่านะครับ ตัวหนึ่งจะเป็นถังน้ำมันใหม่นะครับ ตัวนี้ ถังน้ำมันใหม่จะเติมน้ำมันลงไปได้ก็คือผ่านจุดด้านบนครับ ตัวนี้ฮะ จะมีตะแกรงสแตนเลสให้นะครับ ก็คือไว้กรองเศษอีกทีนะครับ โอเค มาที่สายครับ สายให้มาสองเส้นนะครับ หนึ่งก็คือสาย back from นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายตีกลับน้ำมันมานะครับ เป็นตีกลับน้ำมันจากตัวรถมานะครับ แล้วตัวตัวนี้ฮะ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวเติมเข้าไปนะครับ
น้ำเงินเติม
สายน้ำเงินเติมครับ แดงตีกลับครับ จะมีวาล์วคุมให้นะครับตัวนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสายหลักๆเลยก็คือตัวนี้จะเป็นรุ่นใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็จะมีสายมาให้ครับกับหัวคีบสองเส้น แบบนี้ครับ ดำนะครับคีบกับตัวลบนะครับ แดงคีบกับตัวบวกครับ ตัวนี้ฮะ แล้วก็เติมเข้าไปนะครับ น้ำมันจากด้านบนนะครับ น้ำมันจากด้านบนนะครับ จะลงมาอยู่ด้านล่างครับนี่ฮะสังเกตดูฮะตอนนี้เติมเข้าไปทั้งหมดแปดลิตรนะครับ จะ mark ไว้สี่ลิตรแปดลิตรตรงนี้นะครับ โอเคครับต่อไปนะครับเราจะรู้ว่าท่อ ระหว่าง return หรือว่าแรงดันนะครับเขาจะถูกทางหรือเปล่านะครับ มีเช็คได้สองอย่างก็คือเช็คจากเกจนะครับ ฝั่ง return ต้องขึ้นนะครับเพราะว่าฝั่ง return จะเป็นแรงดันของตัวรถมานะครับ แบบนี้ถูกทางนะครับแต่ว่าถ้าผิดทางปุ๊บเนี่ยแรงดันฝั่ง output เขาจะขึ้นนะครับก็ให้แค่ดับเครื่องแล้วไปสลับท่อครับ สองนะครับก็คือมาดูตรง เอ่อตรงท่อถ่ายทิ้งครับถ้าเกิดว่าเราเปิดเปลี่ยนทางฝั่งถ่ายทิ้งนะครับน้ำมันจะต้องพุ่งลงมาเลยนะครับ เนี่ยฮะแบบนี้ฮะ แบบนี้ก็คือจะถูกทางแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดผิดทางปุ๊บจะไม่มีน้ำมันออกมานะครับ โอเคครับต่อไปครับ ตอนนี้เราก็มาสังเกตดูครับในการฟอกเกียร์ของคันนี้นะครับสังเกตน้ำมันจะดำปีเลยครับตัวนี้ อันดับแรกเราทำการถ่ายทิ้งเราต้องการรู้ว่ารถคันนี้มีน้ำมันทั้งหมดเท่าไหร่นะครับแล้วก็เปลี่ยนทาง จากสวิตช์ด้านซ้ายมือนะครับจาก cleaning นะครับให้เปลี่ยนทางมาด้านบนนะครับเพื่อทำการถ่ายทิ้งลงข้างล่างนะครับ อ่าแบบนี้ฮะ ตอนนี้ข้างล่างเขาจะมีน้ำมันมาแล้วสังเกตนะครับ เนี่ยฮะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับ อ่าพอหมดอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดเลยครับ จากนั้นนะครับเปิดฝั่งเติมครับ แบบนี้ครับแล้วก็เปิดปั๊มครับ ตอนนี้สังเกตตรงสีนะครับก็จะต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ก็ต่างกันอยู่ครับ ต่างกันเล็กน้อยครับตรงนี้ก็จะใสกว่านะครับ อันนี้ผมใส่หมดเลยนะครับพี่ช่าง เอ่อเติมเติมเติมเกินได้นะครับเราสามารถถ่ายทิ้งทีหลังได้นะครับ อ่าต่อนะครับจากการที่เราเติมเมื่อกี้นะครับเราจะทำการฟอกต่อนะครับก็คือเอ่อห้าถึงสิบนาทีแล้วแต่นะครับในการฟอกนะครับ ตอนนี้ ก็สังเกตดูครับตอนนี้แรงดันนะครับของตัวรถนะครับก็อยู่ประมาณนะครับ เอ่อ ประมาณสิบสี่นะประมาณสิบสี่ถึงสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ ก็ไม่ถึงหนึ่งบาร์ครับตัวนี้ ก็หมุนฟอกไปเรื่อยๆครับหมุนฟอกไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็คือว่าทำการฟอกทั้งหมดสองรอบนะครับ เติมทั้งหมดสองรอบนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ทำการฟอกครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะทำการปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเราทำการดูครับแรงดันนะครับ สังเกตดูแรงดันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ปกตินะครับผม เช็คสถานะอะไรให้ปกตินะครับ ดูจากหลอดน้ำมันครับ คงที่ครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ไม่มีฟองอากาศเกิดขึ้นครับ จากนั้นก็มาดูที่ตัวรถครับ ตัวรถนี่ก็สามารถเช็คได้ครับ อย่างตัวคันนี้ก็จะมีท่อวัดน้ำมันอยู่ อยู่ด้านล่างเนี่ยฮะ ก็เช็คดูว่าได้ระดับหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ระดับแล้วนะครับ เราก็ทำการปิดเครื่องได้เลย แต่ถ้าว่าถ้าสมมุติว่าน้ำมันเขายังขาดอยู่นะครับ ก็ให้ทำการเติมเพิ่มนะครับ เปิดด้านบนนะครับ แล้วเปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ทำการปิดทันทีเลยนะครับ แล้วก็ทำการวัดซ้ำนะครับ แต่นั้นแล้วก็กรณีที่ว่าก้านวัดน้ำมันมันเกินนะครับ แล้วก็ทำการถ่ายทิ้งครับ โดยการเปลี่ยนทางของสวิตช์ที่ถ่ายทิ้งนะครับ ให้เป็นแนวตรงนะครับ เขาทำการถ่ายทิ้ง ถ่ายตามความพอใจเราแล้วก็ปิดแล้วก็วัดใหม่นะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยก็ทำการดับเครื่องปลดสายไฟครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับ